สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำวิธีการหาเงินนะครับ โดยการอัพ perk skill รถนะครับ อันนี้นะครับจะได้ สามแสน นะครับ skill นี้นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทำนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกคนนะครับ เข้าไปกดไลค์เพจนะครับ DW Garage นะครับผมตัวนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ มันจะมีการอัปเดตรูปภาพต่างๆนะครับ meeting แล้วก็ตัวคลิป YouTube ต่างๆนะครับ จะลงไว้ที่เพจนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใช้ตัวเจ้า Aston Martin Vulcan Edition ตัวนี้นะครับ ตัว Forza Edition เนี่ยนะครับ เพื่อที่ใช้ในการเก็บแต้ม skill นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถประมูลหาได้นะ หกแสน นะครับ โดยประมาณนะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ ให้เราเข้าไปอัพ skill รถคันนี้ให้มันเต็มนะครับ โดยวิธีการกด อี เอส ซี นะครับ แล้วก็ไปที่ Car นะครับ แล้วก็ Car Mastery นะครับ อัพตัวนี้ให้มันเต็มก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มีแต้มก็ให้ไปขับรถฟาร์ม skill มาก่อนนะครับ ขับไปทำยังไงก็ได้ครับ ให้ skill เหลืองๆด้านบนมันขึ้นนะครับ แล้วมันจะมี skill ตรงนี้มาให้อัพเองนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ วิธีการทำก็คือกด อี เอส ซี นะครับ แล้วก็ไปที่ Creative Hub นะครับ แล้วก็มาที่การ์ดสีฟ้านะครับ แล้วก็มาเลือก All Time Grade นี่นะครับ แล้วก็มาเลื่อนหาด่านนะครับ สี่เก้าเก้าเก้าห้า พี นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นด่านวิ่งทางด่วนนะครับ สิบ รอบนะครับ กดโซโล่เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกรถคันที่เราจะใช้นะครับ ก็คือคันนี้นะครับ ทีนี้พยายามนะครับ แข่งให้ครบ สิบ รอบนะครับ จะได้เงิน ห้าแสน นะครับ แล้วก็ด่านนี้จะมีบั๊กอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าบั๊กนะครับ ให้กด reset restart ด่านเลยนะครับ แล้วก็ทำใหม่นะครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะ เนี่ย พยายามขับเข้า checkpoint นะครับ แบบนี้นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ เข้า checkpoint นะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงอย่างเดียวไปตาม map เล็กสีสีฟ้าด้านซ้ายมือนี้นะครับ ตรงไปเลยนะครับ ทำเหมือนกับด่าน สองแสน นะครับ อันนี้ที่ได้ ห้าแสน ก็คือมี วี ไอ พี ด้วยนะครับเห็นไหมบอทมันจะวิ่งออกขวาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเราตรงได้นะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มี มันไม่มีป้ายให้เก็บนะครับ checkpoint ไม่มีนะครับ เราไปรอเก็บข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงอย่างเดียวเลย ขับตรงข้ามมาเลยครับ แต่ว่าผ่อนหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวล้อฟรีออกนะครับ รถจะเสียหลักนะครับ ตรงวงเวียนนะขับข้ามมาเลยนะครับ จะมีวงเวียนตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วตรงกลางวงเวียนมันจะมีตัว checkpoint สีเขียวนี้นะครับ พยายามขับอย่าให้ชนนะครับ ไม่งั้นแต้ม skill จะหายนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดแต้ม skill ไว้ให้ดูนะครับ ด้านบนที่จริงมันจะมีแต้ม skill สีเหลืองขึ้นมานะครับ เดี๋ยว มันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับ อย่าทำให้แต้มตัวนั้นมันหายนะครับ ก็คือห้ามชนเลยนะครับ ชนได้แต่พวกขอบทางแบบนี้ครับ แต่ว่าห้ามไปชน แบบทำให้รถหยุดนะครับ โดดข้ามอย่างนี้มาเลยนะครับ ชนป้ายชนอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง รอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีสิบเจ็ดวินะครับ สามารถใช้ได้ทุกคันนะครับ คันไหนที่เป็น Forza Edition นะครับ เอามาแข่งยุคนี้ได้เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าคันนี้จะคูณเยอะนะครับ ก็แนะนำเป็นคันนี้ดีกว่านะครับ เข้า checkpoint นะครับ โอเคนะครับ พอถึงตรงนี้นะ ให้เหยียบเบรกนะครับ ให้กดเบรกนะครับ เพื่อที่รถจะได้ไม่พุ่งเข้าป่านะครับ ขับทะลุมาตรงนี้นะครับ ขับทะลุมาเรื่อยๆเลย มันจะมี checkpoint ตรงเมื่อกี้นะครับ อยู่ในป่านะครับ อ่า ขับทะลุเข้ามานะครับ แล้วก็ให้เราขับวนอย่างนี้นะครับ สิบรอบนะครับ ระวังเจอ bug นะครับ ถ้าเจอ bug ก็กด restart ไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกอให้มันเร็วขึ้นนะ นี่รอบที่สองนะครับ สังเกตเวลาด้านซ้ายมือนะครับ มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามนาทีสิบหกวิสิบเจ็ดวินะครับ พยายามตั้งค่า difficult นะครับ ปรับให้บอทมันยากสุดเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้คูณเยอะๆนะครับ โอเคนะครับอ่ะทีนี้ครับถัดมาหลังจากที่เราได้แต้ม skill เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาซื้อรถนะครับ ใน Auto Show นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ หาตัวนี้นะครับ ตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo นะครับ เป็นพอร์ตนะครับ สามจุดสาม นะครับ คันนี้มันจะมี perk อัพ skill นะครับ สามแสน บาทนะครับ ทีนี้วิธีเลือกซื้อรถนะครับ ก็คือให้เราแต่งคันละสีไปเลยครับ แยกสีไปเลย มันจะได้จำง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเอาสีเดียวกันมาเราจะไม่รู้ว่าคันไหนเราอัพ skill ไปแล้วนะครับ มันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ พยายามจำคันที่มันเป็นลายเอาไว้แยกกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่ะทีนี้ซื้อรถมาเลยครับ ผมขอกอนะครับ ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ผมในตัวอย่างนี้ผมจะซื้อมาห้าคันนะครับ อ่ะผมก็สลับสีเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับ ซื้อเรียงลงมาเลยก็ได้ครับสีรถโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ครบห้าคันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอัพ skill นะครับทำยังไงนะครับ ให้กด อี เอส ซี ขึ้นมานะครับ ปุ่มด้านบนนะ อี เอส ซี นะครับ แล้วก็มาที่ Car นะครับ แล้วก็ไปที่ Car Mastery นะครับ เหมือนตอนที่เราอัพตัว Vulcan เมื่อกี้นะครับ แล้วก็อัพไล่ perk ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปจนถึงรูปเงินด้านบนนะครับ อ่าเนี่ยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เห็นว่ามันจะมีแต้ม skill สามร้อย ตรงนี้ใช่ไหมครับ ด้านล่างก็คือเราได้มาจากด่านเมื่อกี้นะครับ ที่เราเล่นสิบรอบนะครับ มันจะคูณแต้มเข้ามาให้เรานะครับ อ่าอัพขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยได้เงินสามแสนแล้วนะครับ ปุ๊บนะครับ เมื่อกี้จากสองล้านเก้านะนะครับ แล้วก็มาสุ่ม wheel spin อีกทีนึงนะครับ มันจะใช้แต้ม skill อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ จากสามร้อยแต้มที่เรามีเมื่อกี้นะนะครับ มันก็จะสุ่มอย่างนี้นะครับ ใครดวงดีหน่อยก็จะได้เงินเพิ่มนะครับขั้นอื่นๆนะครับ ก็ทำได้เช่นกัน ทีนี้เข้าไปที่บ้านนะครับ แล้วก็เลือกเป็นรถออกมานะครับ เลือกตัวพอร์ตอีกคันหนึ่งออกมานะครับ คันที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับคันที่เราซื้อไว้เมื่อกี้นะ สามจุดสาม นะครับ ไม่ซ้ำกับคันแรกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ อี เอส ซี แล้วก็ Car Mastery นะครับอัพขึ้นไปเลยครับ เห็นไหมใบหนึ่งบางใบนะครับ มันจะมีสามแต้ม มันจะหักไปสามแต้มอะไรอย่างนี้นะครับ มันหักไปสามแต้ม หักไปสี่แต้ม หักไปห้าแต้มนะครับ แต้มด้านล่างที่เราฟาร์มมาเมื่อกี้มันก็จะลดเรื่อยๆนะครับ ตัว cost นะครับ ก็คือแต้มที่มันหักออกไปนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็คือแต้มที่เราเหลืออยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เงินขึ้นมานะครับอ่ะได้ขึ้นมาอีกสามแสนนะครับ เมื่อกี้มีสามล้านสองใช่ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอทำทั้งห้าคันเลยนะครับสุ่ม wheel spin บางทีก็เกลือหน่อยนะครับ อัพไปเลยครับ เปลี่ยนรถมาให้ครบนะครับ แล้วก็อัพไปเลย ตอนนี้มีสี่ล้านสี่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราอัพครบทุกคันแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ ให้เราเข้ามาที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะไปลบรถออกนะครับ คือมันขายประมูลยังไงก็ขายไม่ออกอยู่แล้วครับ เราก็มาลบรถเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นให้เราเปลี่ยนเป็นรถคันอื่นก่อนนะครับ เพื่อที่จะลบคันปัจจุบันได้นะครับ อ่ะ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับ เข้าไปที่ My Car เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลื่อนไปหาพอร์ชคันที่เราซื้อมาเยอะๆนั่นแหละครับ อ่ะ กด Enter ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา Remove Car ด้านล่างสุดนะครับ กดไปเลย มันก็จะลบออกจากคลังไปเลยนะครับ คันอื่นก็ทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าจะลบออกจากคลังนะ ถ้าขายไม่ได้นะครับ มันก็จะมีรถ Formula Drift ด้วยนะครับ ที่ทำได้แบบนี้ แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงดวงหน่อย เพราะว่า Formula Drift มันอยู่ในประมูลนะครับ ต้องไปซื้อมาจากประมูลนะครับ อันนั้น ส่วนคันที่ได้จากแพ็ค ดี แอล ซี นะครับ ก็สามารถอัพได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ หลังจากที่หมดแล้วนะนะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณสำหรับ ห้าร้อยยี่สิบ Subscribe นะครับผม ขอบคุณมากครับ